นะลุงขึ้นขึ้น
มันมี
ลุงบอกว่าเห็นไอ้นี้ด้วย
ฮะเลขเหรอ
เห็นเลขด้วย
เดี๋ยวนี้รถน่ะ
เลขอยู่ไหนอ่ะ
นี่นะ
เลขเจ็ดเนี่ย
ดูใต้รถลุงฮะจับพอดีดูใต้รถน่ะ
เลข
นั่นนั่นนั่นมันมาเหมือนเพื่อนเต่าตัวนี้คิ้วมันแดง
เจ็ดอ๋อที่ขีดที่ขีดนี่นะเจ็ดนี่นะอ๋อนี่
อ่ารู้มันหรอก นี่ แปลคนเดียวนี่ลุงพ่อกับจ้านะ
ว้า
อ่า
เอาดูเองเด้อ
เออจ๋าทำไงอ่ะ
เราอยู่ไปใกล้ปากมันแล้วมันงับเลยนะ
เออ
งั้นมันปล่อยนะโดนนั่นน่ะมันมาเต้าเหมือนคนอื่นนะมันเต้าอย่างนะ
เดี๋ยว
เต้าแปลกโบราณน่ะอ่าอ่า
เราแปลกประหลาด
คิ้วมันแดงอ่ะหน้าบ้านมันมีอ่ะ
อ๋อ
อ่าความแดงอ่ะอ่า
เออ
อ่า
อืม เออ
นั่นเลขนี่มันเหมือนใต้รถลงมาเดียว
เลขเหมือนท้ายรถลุง
เลขบนท้ายรถเลย
เออ
หาเรื่องแล้วเดี๋ยว
แต่ลุงเล่นเนี่ยลุงชอบเนี่ย
โอ้ดีแล้วครับดีแล้ว โอ้ท้ายรถมัน <laughs> อ๋อครับอ๋อ
มันข้ามน้ำเหนียวมามันเนี่ยขึ้นฟุตบาทมันปิ้นลงมาลุงมันตัวจะมาพอดี
อ๋อ โอ้ครับครับครับ
จะแวะเติมน้ำมัน
ขี่รถดีๆนะลุงเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ